วันนี้มาทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมไล่ตามสายลม เป็นกิจกรรมที่ให้เล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ มินิเกมเหรอ ที่เป็นรูปธงเนี่ย ใช้ความสามารถยางยืดเหนียวหนืด <laughs> แล้วก็วิ่งผ่าน checkpoint พวกนี้ไป แล้วก็ห้ามออกนอกเขต อ๋อมีแค่ด่านใน NPC คนเดียวกันเลยเหรอ โอเค ไม่ผ่านภายใน 60 วิ ใช้ความสามารถของชุดได้ไหม ชุดกาชาที่เรากดมา เดี๋ยวลองใช้ความสามารถของชุดดู มันแบบว่ามันมีดีเลย์นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้ความสามารถของชุด อ๋อใช้ได้ ผ่านไหม ถือว่าผ่านเนาะมันให้60 วิ นี่ไงผ่านแล้ว ต่อไปด่าน2ใช้เวลา2นาที ไม่เกิน2นาที
風に乗って運ばれてくる。これは
อะไรเนี่ย
イザンの地ならではのひとときね。
อ๋อ ตอนแรกก็งงว่ามันให้ทำอะไร มันให้กระโดดขึ้นเอง เราเลยตรงนั้นนะ เอ้า ล้มเหลว ก็ <laughs> มันเลยตรงนั้นน่ะ คือถ้าเราข้ามไปจุดหนึ่งแล้วเราไม่มีโอกาสถอยหลังกลับไปเลยเงี้ยเหรอ เนี่ยไม่ติดอีกแล้วอ่ะ เหมือนมัน คือถ้าเล็ง ถ้าเราเคลื่อนไหวอยู่แล้วมันเล็งพลาดอ่ะ มันก็จะพลาดไปเลย อ๋อ คือมันต้องไปตามลำดับใช่ไหมแต่ผมข้ามขั้นผมข้ามขั้น ผมไม่ได้ไปตามลำดับเมื่อกี้เพราะว่าผมเลงงานก่อนหน้าใช่ไหมแล้วมันเป็นเลงงานถัดไปแทน ตัวเรามันเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันทำให้การเลงยากขึ้น ต่อไปให้เสร็จภายใน100 วิ ล็อกอันข้างหน้าสิ มันไปล็อกเป้าอันถัดไปแทน100 วินาที อันนี้ใช้เวลาไป 68 วินาที ผ่าน ต่อไป 80 วิ เลยเลยเลย ถ้าใช้ชุดร่อนนี่ช่วยได้ เวลาเราลอยแล้วเราเลยเราก็ใช้ชุดร่อน ต่อไปด่านสุดท้าย 120 วิ ก็ไปไหนไปไหน <laughs> เคลื่อนไหวเฉยเลย ไอ้นี่เรามาเล่นได้ไหมสไลเดอร์ สไลเดอร์เรามาเล่นแบบไม่ใช่เล่นแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวเลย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 เอ๋อ ย้อนกลับไปไม่ได้ <laughs> มันกดคลิกขวาแล้วแต่มันไม่ล็อกเป้าให้มันก็เลยไม่ลอยเมื่อกี้ โอ้โหเริ่มใหม่เลย ต้องคลิกขวาแบบกดรัวๆ ว่าเราไม่รู้ว่าบางทีมันไม่ล็อกเป้าให้เราเนี่ย อ๋อเลยเลยเลย เนี่ยเนี่ยคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา เออ อ๋อไปไหนไปไหน <laughs> จะออกจากนอกสไลเดอร์เฉย ผ่านไหมเนี่ย83 วิ โอเคผ่านหมดแล้ว อ้าว ทำไมมาโผล่ตรงนี้ ทำไมไม่ไปโผล่ตรงนี้ เราเริ่มตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มันมีสองเกมเหรอ ไล่ตามสายลมไอ้ที่เมื่อกี้เราทำคืออะไรอะ เราทำไล่ตามสายลมเนาะเมื่อกี้ แต่ทำไมไอ้ติ๊กถูกชื่อว่าสกายวิง เออกลับไปที่ NPC อีกทีสิ ไม่เข้าใจ มันคือ NPC คนเดียวกันแต่มีสองเกมเหรอ ก็ มีเกมเดียวนี่ สกายสวิง แล้ว ทำไมมีสองอัน ไล่ตามสายลม ไอ้กิจที่ผมมาทำคือไล่ตามสายลมไม่ใช่เหรอ เออไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็น อีกกิจหนึ่ง กิจมันอยู่ตรงนี้ สนุกกับการเล่น เออผมคิดว่าที่ไอคอนมันซ้อนกันก็คือไอคอนอันนึงเป็นมินิเกมจริงๆ ส่วนไอคอนอีกไอคอนหนึ่งเป็นไอคอนของกิจกรรมอันเนี้ย เดี๋ยวกิจกรรมอันนี้มันน่าจะหายไป มันก็จะเหลือแค่สกายสวิงตรงแผนที่เมื่อกี้คิดว่าเนี่ย